Say hi say hello เหล่าเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะคะ มาพบกับ PoNDKi เช่นเคยค่ะ วันนี้ปอนอยู่กับเกม Minion Rumble จากค่าย Com to Us ค่ะ ซึ่งเปิดลง store ไทยเมื่อไม่นานมานี้เองค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้โหลดมาเล่นห้ามพลาดเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะคุณผู้ชม ก็เกมนี้นะคะ ต้องบอกว่าปอนเคยได้ store นอกมารอบหนึ่งนะคะแล้วรอบนี้เนี่ยก็เข้า store ไทยเป็นที่เรียบร้อยนะคุณผู้ชม เป็นตัวน้องมินเนี่ยนนะคะ แล้วก็ช่วยเราสู้รบนะคะ เป็นสไตล์ roguelite นะคะคุณผู้ชม มา มาเริ่มกันเลยนะคะคุณผู้ชม ใครที่เป็นแบบว่าแบบสไตล์ roguelite อะไรอย่างเงี้ยปอนก็แนะนำว่าเกมนี้บอกเลยว่าควรโหลดเล่นเลยค่ะ ภาพสวยสนุกค่ะคุณผู้ชมเกมเนี้ย เล่นแบบเพลินๆนะคะ โอ้ยน่ารักค่ะตื่นเต้นนะคุณผู้ชม น้องมินเนี่ยนน่ารักนะคะน้องเราก็เรียกน้องมินเนี่ยนมาช่วยสู้นะคุณผู้ชมเป็นกองทัพมินเนี่ยนนะคะ อ๋อปอจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าไอตัว skill ที่เป็น ตัวอู้มาก็ skill มังกรค่ะคุณผู้ชมมาช่วยพ่นไฟ นี่เกมนี้คือตัวหลักเราอ่ะเขาจะมาพร้อมกับกองทัพมินเนี่ยนแล้วก็กองทัพแชมเปี้ยนนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้ปอนเลือกก่อนแชมเปี้ยนก็คือตัวฮีโร่ที่จะมาช่วยเราสู้นะคะ นี่ เท่มากๆเลยคุณผู้ชมส่วนไอเนี้ยไอเสาพลังเวทนี่คือตัวเราเองนะตัวเราจะชื่อว่า Summoner นะคะหรือว่านักอัญเชิญนั่นเองนะคะคุณผู้ชม เราก็อัพของ Summoner ด้วยนะ ดูดิคุณผู้ชมน้องมินเนี่ยนมาช่วยเราสู้เยอะมากนะคะ ก็อย่างที่ป้าบอกเนาะเกมนี้เขาจะแบ่งเป็นเอ่อน้องมินเนี่ยนนะคะน้องมินเนี่ยนหนึ่งนะคะแล้วก็มีน้องแชมเปี้ยนแล้วก็ Summoner นะคะ skill เนาะ passive แบบมันจะเป็นของมินเนี่ยนแล้วก็บวกกับตัวเอ่อของแชมเปี้ยนด้วยนะคะคุณผู้ชมเนาะ ก็แล้วแต่ด่านนะคะว่าด่านนะเราอยากจะใช้อะไรนะคุณผู้ชมส่วน Summoner ก็คือเป็นตัวเราเองนะคะส่วนใหญ่ก็จะอัพเป็นแค่ skill โจมตีจากเรานั่นแหละนะคะคุณผู้ชม แต่หลักๆอ่ะเขาก็จะอัพแชมเปี้ยนเป็นหลักคุณผู้ชม บอสเกมนี้ค่อนข้างเก่งนะปอนบอกไว้เลยว่าหลบดีๆนะคะ หลบดีๆเลยคุณผู้ชมภาพสวยมาก ใครยังไม่โหลดโหลดมาเลยนะตอนนี้ ก่อนอื่นก็ทำตามคอนเทนต์ไปเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้ป้อนอยู่ที่ด่านที่สองนะคะทุกคน ก็รีบโหลดมาเลยนะคะ ถ้าใครยังไม่โหลดมานะ ใครยังไม่โหลดรีบโหลดมาเลยนะคะ มาผจญภัยพร้อมกับมินเนี่ยนนะคะ แล้วก็ตัวแชมเปี้ยนของเรา คุณผู้ชมน่ารักน้องๆน่ารักมาก น้องเม่นตัวนี้เขาก็จะแบบว่าเนี่ยคุณผู้ชมคือตัวแชมเปี้ยนอ่ะเขาก็จะต้องการ skill passive ด้วยนะคะ เพื่อที่จะ up แชมเปี้ยนให้เป็นสีแดงได้นะ อ่ะเดี๋ยวปอเล่นไปเรื่อยๆเลย ภาพน่ารักมาก นี่ปอมีแชมเปี้ยนมาช่วยสองตัวแล้วนะคะ มีน้องริงนะคะ แล้วก็มีน้องเม่นนะคะ คุณผู้ชมโอ้ยน่ารักอ่ะ นี่เป็น passive ขยายร่างนะคะ ของเด็กๆนะ เด็กๆก็จะขยายร่างเป็นตัวใหญ่นะคะ โอ้ยน่ารัก นี่ดูกองทัพมินเนี่ยนของเรานะคะ ดูดิ น้องมินเนี่ยนน่ารักมาก คุณผู้ชมตัวสีเขียว น้องสามารถกลายร่างเป็นมินเนี่ยนเวทได้ด้วยนะคะ จริงๆเราสามารถถ้าเกิดว่าเรายังไม่ warp เข้าไปหาบอสนะคะคุณผู้ชมปอแนะนำว่าเราควรเก็บเนี่ย ควรเก็บตัวค่าพลังเอาไป up level เพื่อให้เราได้ skill อะมาเพิ่มนะจากไอ้ monster เล็กๆพวกนี้นะคะ นี่คุณผู้ชมเห็นปะ น้องน้องน้องเอ่อน้องลิงเรานะคะ ก็จะเป็นสีแดงเร็วนะคะ ก็จะโหดนะ ตอนนี้ทั้งน้องเม่นแล้วก็น้องรีงของปอนนะคะเป็นดาวแดงแล้วนะคุณผู้ชมดาวสูงสุดแล้วนะก็จะค่อนข้างเก่งมากๆนะคะ อย่างที่ปอนบอกนะก่อนเข้าบอสอะเราสามารถฟาร์มไอ้ตัวพวกเนี้ย ให้เราได้ skill ต่างๆเยอะๆเลยนะคะคุณผู้ชม เนี่ยเดี๋ยวเขาจะย้ายเข้ามิติบอสเองนะคะเราไม่ต้องรีบเข้าก็ได้ค่ะเพื่อฟาร์มเอาพวก skill passive ให้ minion กับตัวเอ่อ ตัวแชมเปี้ยนเราตีแรงๆก่อน ด่านสามแล้วค่ะคุณผู้ชมเล่นเพลินมากนะคือข้อดีของเกมเนี้ยมันใช้ระยะเวลาในการผ่านด่านไม่ได้นานมากๆเหมือนกับ roguelite เกมอื่นๆนะปอนมองว่าแบบเป็นอะไรที่ดีแล้วมันน่ารักมาก โอเคเราไปต่อกันเลยค่ะเปิดคอนเทนต์ใหม่เรื่อยๆนะคะ จะบอกว่าน้องคนนี้โหดมากนะคะเป็นน้องเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นน้อง ranger เป็นน้องนักธนูนะคะ นี่อันนี้ก็อันนี้เป็นตัวเราเองนะคะ summoner เนาะ summoner นี่คือตัวเราเองนะ เราก็จะต้องตีแรงด้วยนะคะเพื่อจะเป็นแม่ทัพให้กับน้องเหล่า minion กับเหล่าแชมเปี้ยนของเรานะคะ เพราะว่ารอบนี้เดี๋ยวปอนจะเอาน้องลิงมาก่อนดีกว่าเอาเอาน้องเอาก็คือเอาเอาตัวแชมเปี้ยนอะมาอย่างละตัวก่อนแล้วค่อยอัพดีกว่าคุณผู้ชมมันจะได้ช่วยกันตีเนาะ คือข้อดีของน้องลิงอ่ะเขาหมุนกระกระบองใช่ปะคุณผู้ชมแล้วมันตีแบบว่ารอบตัวเลยนะ แล้วปอนจะบอกว่าแชมเปี้ยนนะคะเขาก็จะมีสายแต่ละสายด้วยนะคือเขาก็จะมีเอ่อ ranger มี warrior warrior ก็จะเป็นนักรบนะคะแล้วก็จะมีสายแทงด้วยนะเดี๋ยวปอนจะไปเจาะรายละเอียดตัวน้องของแชมเปี้ยนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามีสายอะไรยังไงบ้างนะ จริงๆพวกยารักษาตามกล่องอะปอแนะนำว่ายังไม่ต้องรีบเก็บก็ได้นะคะ รอเราเลือดโลโลก่อนค่อยเก็บก็ได้ค่ะ มันจะคุ้มกว่าคุณผู้ชม ไม่งั้นเรา คือเกมนี้เราเราแบบเราไม่ได้ถึกมากนะ เรามีโอกาสตายค่อนข้างสูงนะคะ เพราะ monster มันค่อนข้างแรงคุณผู้ชม อยากได้มังกร speed เหรอ speed ก็วิ่งไวคุณผู้ชม ตอนนี้ป้อนยังมีเวลาอีกสามนาทีนะคะ กว่าจะเจอบอสนะ ช่วงนี้เราต้องรีบเก็บสะสม อัพเลเวลให้ได้มากที่สุดนะคะ รวบรวม minion ไปเรื่อยๆเลย minion ดำคือเขาจะ คือ minion สีเขียวอะคุณผู้ชมเขาจะมีวินาทีนะคะในการเกิดเนาะ คือเขาก็แบบว่ามีโอกาสที่จะตายได้เองนะคะ แต่ถ้าเป็น minion ดำอะคุณผู้ชมมันจะอยู่ถาวรนะคะ อันนี้ปอนสู้ไหวละ รอบเมื่อกี้ปอนสู้ mini boss ไม่ไหวนะคุณผู้ชม เพราะปอนไม่มีแชมเปี้ยนช่วยเลยอะ โอเค ลิงปอนเป็นสีแดงแล้วนะคะ เดี๋ยวปอนก็จะค่อยอัพไปเรื่อยๆเนี่ยคุณผู้ชม Ranger อ่ะมันจะต้องมี passive อันนี้นะคะ ไม่อย่างนั้นนะ Ranger ปอนจะไม่สามารถอัพเป็นดาวแดงได้นะคะคุณผู้ชมเนาะ ระวังเรื่องตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่า passive อ่ะเกมหนึ่งมันจะเก็บได้แค่หกอันนะคะ โอเค มันมากเลยอ่ะคุณผู้ชมแล้วดูกองทัพ minion ปอนดิคือมันมันบวกมันอะ นี่คุณผู้ชม Ranger ปอนได้อัพแดงแล้วนะคะ โหดมากคุณผู้ชมถ้าน้อง Ranger อัพแดงแล้วอะยิงรัวๆนะคะ ไปลุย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  กองทัพเรา minion ของเรานะคะ ตอนนี้แชมเปี้ยนปอนเป็นดาวแดงสามตัวแล้วนะ อย่างเงี้ยสู้บอสสบายนะแต่ถ้ายังไม่เป็นดาวแดงบอกเลยว่าสู้บอสยากค่ะ คุณผู้ชมบอสบอกเลยว่าบอสตีแรงนะถ้าเราโดนนะคุณผู้ชมให้มินเนี่ยนกับแชมเปี้ยนเราจัดการนะคะ ส่วนเราก็ปล่อยไฟฟ้าอยู่ไกลๆนะคุณผู้ชม เย้ชนะด่านสามแล้ว สนุก ไปเริ่มค่ะไปต่อนะ มาค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูระบบกาชาของเกมนี้กันนะคะ เข้ามาที่ร้านค้าเลยค่ะคุณผู้ชมอยู่ที่หัวข้อทั่วไปนะคะ กาชาเกมนี้มีหลาย จะบอกว่ามีหลายสุ่มมากนะคะ อันแรกเนี่ยจะเป็นการสุ่มอุปกรณ์ Tier S นะคะ ตรงนี้คุณผู้ชม การสุ่มอุปกรณ์เนี่ยจะมีสามแบบนะคะ จะมี Tier S ตรงนี้นะคะหนึ่งอันเนาะ แล้วก็จะมีด้านล่างคือการสุ่มพรีเมียมนะคะ แล้วก็การสุ่มทั่วไปนะคะ ซึ่งปอนต้องบอกก่อนว่าสามอันเนี้ยสามการสุ่มอุปกรณ์เนี้ยมันจะแตกต่างกันนะคะ แตกต่างกันที่เรื่องของกุญแจที่จะเอามาเปิดค่ะ มันจะไม่เหมือนกันอย่างอันนี้จะใช้เป็นกุญแจแบบ Tier S เป็นสีม่วงนะคะ อุปกรณ์อันล่างจะเป็นกุญแจธรรมดาสีขาวแล้วก็เป็นสีทองค่ะคุณผู้ชม อ่ะ นอกจากอุปกรณ์แล้วเนี่ยมันก็จะยังมีในส่วนของการสุ่มมินเนี่ยนด้วยนะคะ คือน้องมินเนี่ยนที่ไปช่วยในการต่อสู้ในด่านนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเนี่ยก็มาสุ่มตรงนี้ได้นะคะ ก็ต้องเปิด แปดสิบ ครั้งเลยอ่ะคุณผู้ชมถึงจะการันตี unique นะคะ ก็คือสีสีเอ่อสีสีส้ม แต่ถ้าเป็นสีม่วงก็คือ สิบ ครั้งคือได้แน่ๆสีสีม่วงหนึ่งตัวนะคะคุณผู้ชมเนาะ แล้วก็จะมีในเรื่องของตัวสุ่มแชมเปี้ยนนะคะ น้องแชมเปี้ยนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่สำคัญมากในการผ่านด่านนะคะ ก็มาสุ่มตรงนี้ได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวปอจะสุ่มให้ดูนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวปอขออนุญาตเริ่มจากอุปกรณ์ Tier S เลยนะคะ นี่เป็นอุปกรณ์ที่ดีที่สุดในเกมแล้วนะคะ กดเลยค่ะ คือสีม่วงออกมาแน่ๆ แต่มันจะเป็น Tier S หรือว่าเป็นอุปกรณ์พิเศษหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรุ้นเอานะคะ อันนี้ธรรมดาคุณผู้ชม ถ้าเป็น tier S มันจะเขียนเลยว่า S นะคะปอนให้ดูตัวอย่างเนี่ย มันจะเขียนเลยว่า S อันนี้จะเป็นอุปกรณ์แบบพิเศษนะคะ ที่มันโอกาสได้ยากอะคุณผู้ชม โอเค อ่ะ อีกหนึ่งอันสุ่มไปเลยให้หมด แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ อุปกรณ์สีม่วงเดี๋ยวเราไปสุ่มเอาได้ค่ะ เดี๋ยวปอนไปที่อุปกรณ์ก่อนเนาะ นี่ทั่วไปเปิดเลยค่ะ ข้ามไปเลย สีเขียวนี้เอาไปผสมได้นะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคุณผู้ชม ป่ะ ต่อไปนะคะ เป็นอุปกรณ์พรีเมียมค่ะ อันนี้ก็จะ drop สีม่วงนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม ปอนกดข้ามเลยนะคะเพื่อความรวดเร็วนะคะ นี่ นี่ อ่ะปอนเปิดให้หมดเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราเอาไปเอ่อผสมอุปกรณ์กันค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มาถึงมินเนี่ยนค่ะ อุ้ยอยากจริงๆอยากได้ unique นะ unique นี่คือแบบว่าเป็นสีส้มอ่ะ แต่อุป <laughs> แต่เปอร์เซ็นต์ในการได้ unique คือน้อยมากคุณผู้ชม ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สีม่วงก็โอเคแล้วค่ะ น้องๆน่ารักทุกตัวเลยค่ะ นี่ได้สีม่วงมาด้วย อันนี้เป็นจิ๊กซอว์นะคะคุณผู้ชม ปอนไม่แน่ใจว่ามันต้องเก็บถึงเท่าไหร่แล้วถึงผสมได้ เป็นบัสมินนะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวปอนไปสุ่มแชมเปี้ยนต่อค่ะ นี่น่ารักค่ะคุณผู้ชม ไปเลยนี่ได้น้องแมวมานะคะ น้องแมวนี้น่าจะเป็นสาย fighter นะคะ ไป แล้วก็ได้น้องคนนี้มานะคะ เป็นน้องน้องเม่นน้องเม่นคุณผู้ชมเอามาสุ่มอีกตัวนึงเลย คือจริงๆใจปอนอะอยากได้น้องนักธนูนะนักธนูปอนมองว่าเก่งอ่ะ อืม นะคะเดี๋ยวปอนไปดูกันนิดนึงอย่างอุปกรณ์เมื่อกี้ที่ปอนสุ่มมาเห็นไหมคะ ของม่วงนี่ปอนใส่เลย ของม่วงมันดียังไงเนาะคุณผู้ชม คือมันจะบวก stack ตรงเนี้ยค่ะ buff ระดับเนี่ยให้มันมากขึ้นนะคะเนี่ย damage ที่ summon ได้รับจากศัตรูลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อ เอช พี ของ summon ต่ำกว่า ห้าสิบ นะคะ อ่ะ ต่ออันนี้ปอน up เลยนะคะ รองเท้านะคะปอนติดตั้งเลยนะ แล้วก็เครื่องประดับปอนติดตั้งเลยค่ะ นี่ของม่วงเต็มตัวเห็นไหมคะ สุ่มแค่นิดเดียวเองค่ะคุณผู้ชมเมื่อกี้เนาะ แล้วก็เอาไปผสมได้ค่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ กดผสมรวดเดียวไปเลยค่ะ นี่ ไม้กระทาเราเป็นสีฟ้าแล้วนะคะ นี่ มันเปลี่ยนเลยคุณผู้ชม นี่ติดตั้งเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ คือของอะปอนแนะนำว่าตีบงตีบวกไปเลยนะคะ เพราะว่ามันจะ คือมันจะไม่ได้ล็อกอยู่กับอุปกรณ์คุณผู้ชม มันจะล็อกอยู่กับ เอ่อ ช่องนั้นๆ อย่างเช่นอันเนี้ย เอ่อ ไม้ปอนอะบวกแปดตั้งแต่สี สีขาวแล้วค่ะ คุณผู้ชม พอปอนเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินอะมันก็ยังบวกแปดอยู่นะคะ การสุ่มมาอุปกรณ์ก็ประมาณนี้นะคะ คุณผู้ชมเนาะสำหรับระบบกาชาของเกมนี้นะ ใครอยากได้แบบเยอะๆ คุณผู้ชมก็ไปซื้อพวกแพ็กเกจได้นะคะ พวกนี้ก็แพ็กเกจค่อนข้างคุ้มนะ ก็จะได้ไปไวขึ้นนะคะ ใครที่อยากได้แบบอุปกรณ์แบบว่า ไปไวๆเนี่ยคุณผู้ชมมันก็มีขายอยู่นะคะเนาะ เนี่ยอุปกรณ์สิบอันเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยยี่สิบห้าอันอะไรเงี้ยก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะคะ โอเคค่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวปอนจะไปพูดถึงระบบแชมเปี้ยนกันนะคะ ก็คือเป็นน้องแชมเปี้ยนนะคะ ตัวต่างๆนะคะ สัตว์ต่างๆนะคะ ที่มาช่วยเราสู้นะคุณผู้ชม น้องๆน่ารักมากแล้วก็เก่งมากๆนะคะ มาที่ตรง summoner ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ไปที่หัวข้อแชมเปี้ยนนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นระบบแชมเปี้ยนของเรานะ แชมเปี้ยนแต่ละตัวเนี่ยสีม่วงสีน้ำเงินหรือสีทองเองเนี่ย จริงๆแล้วมันก็สามารถผสมได้นะคะคุณผู้ชม วิธีการผสมก็คือเดี๋ยวปอยกตัวอย่างก่อนอย่างเช่นน้องน้องน้องเม่นอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชมเอาเขาที่ผสมนะคะ อย่างเช่นน้องเม่นอย่างเงี้ย ถ้าเราจะเอาน้องเม่นเป็นสีน้ำเงิน ถ้าเรามีสีเขียวอยู่เนี่ย เราต้องมีน้องเม่นสีเขียวเนี่ยสามตัวนะคะคุณผู้ชมเราถึงจะไปผสมน้องเม่นสีน้ำเงินได้นะคะ แต่ถ้าเป็นสีม่วงนะคะคุณผู้ชมเราจะต้องใช้สีน้ำเงินสามตัวนะคะ เพื่อผสมไปสีม่วงนะเพราะฉะนั้นแล้วไอ้สีม่วงเนี่ยมันหาง่ายนะคะคุณผู้ชมเราผสมแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยมาดูว่าไอ้เจ้าแชมเปี้ยนของเราเนี่ยมันก็จะมีสามเขาเรียกว่าอะไรนะสามอาชีพสามสายด้วยกันนะคะก็คือสาย Warrior Guardian แล้วก็ Ranger นะคะ ซึ่งก็ตามตรงตัวเลยค่ะ ถ้าเป็น Warrior เนี่ยเขาจะเป็นสายโจมตีค่ะคุณผู้ชมก็คือเป็นการโจมตีระยะใกล้ซะส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้ว skill เขาว่าก็มีระยะไกลนะคะ ไม่ได้ใกล้แบบใกล้ขนาดนั้นนะคุณผู้ชมเขาก็มีมีมีระยะโจมตีที่โอเคเลยนะคะก็เขาก็จะเน้นในเรื่องของสายพลังโจมตีนะคะ คล้ายๆกับ Ranger เลยค่ะ Ranger เนี่ยแต่ว่า Ranger เนี่ยอย่างที่รู้เนาะการโจมตีระยะไกลคือ ส่วนใหญ่ฮีโร่ Ranger เนี่ยก็จะโจมตีระยะไกลทั้งหมดเลยค่ะคุณผู้ชมประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็น Guardian เนี่ยเขาก็จะเป็นสายแทงนะคะเขาก็จะมีในเรื่องของ skill ในเรื่องของ skill โล่แล้วก็ skill เอ่อดูด monster นะคะ skill ยั่วยุอะไรพวกเนี้ยค่ะ แต่ละตัวเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปนะคะเวลาที่เราเอาเอามาอยู่ในช่องเนี่ยแล้วค่ะ เราสามารถที่จะอัพ Warrior เราได้นะคะ อย่างเช่นถ้าปล่อยเอาน้องแมวมาติดตั้ง นี่ เราก็สามารถอัพเลเวลน้องแมวตรงนี้ได้ด้วยนะคะทำให้น้องแมวเราอะค่ะ มันค่อนข้างเก่งนะคะเนี่ย แต่ว่าเวลาเราเข้าด่านเนี่ยปอจะบอกว่าไอ้เจ้าพวกแชมเปี้ยนพวกนี้มันก็สุ่มนะคะ สุ่มออกมาก็คือตามที่เรามีตรงเนี้ยหน้าเนี้ยถ้าเรามีตัวไหนเนี่ยมันก็ไปสุ่มออกตรงนั้นนะคะ ซึ่งมันก็ต้องพึ่งดวงด้วยนะคะบางทีปอยอาจจะอยากใช้ Warrior เป็นเจ้าเลซี่อย่างเงี้ยคุณผู้ชมมันอาจจะไม่ออกก็ได้นะคะ แต่ว่าไอ้เจ้าช่องตรงเนี้ยมันไม่ได้ว่าเราเลือกมาแล้วแล้วมันจะออกร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะตรงเนี้ยมันก็มีโอกาสออกแล้วก็ไม่ออกด้วยนะคะ แต่ว่า ถ้าเราจะเน้นตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมมันจะได้เรื่องของเลเวลตัวแชมเปี้ยนด้วยนะคะทำให้แชมเปี้ยนตัวที่เราเลือกเนี่ยมันเก่งขึ้นนะคะโอเค ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชมสำหรับเกม Minion Rumble นะคะ ใครอยากให้รีวิวเกมมือถือแบบไหนหรืออยากให้แนะนำอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ PoNDKi ด้วยนะ